สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกค้าทนไม่ไหวโพสต์ถึงผู้บริหารหลังได้รับบริการจากรปภ.ห้างดังดีเกินคาดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปสุดประทับใจหลังไปเจอรปภ.หญิงคนหนึ่งของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรัตนทิเบศรที่ให้บริการอย่างดีสามารถจดจำรายละเอียดลูกค้าได้อย่างแม่นยำโดยได้ระบุข้อความว่าเวลาคุณย่ามาห้างนี้แล้วต้องจอดรถช่องรถเข็นพี่เจ้าหน้าที่คนนี้ก็จะกระตือรือร้นให้บริการอย่างดีใส่ใจและจดจำรายละเอียดของลูกค้าด้วยจำได้ตั้งแต่รถคันเดิมจนเปลี่ยนรถจนเปลี่ยนป้ายทะเบียนจำได้หมดรถเข็นก่อนยากขึ้นทางลาดแล้วที่วางเท้าหลุดพี่เขาไม่รอช้ารีบวิ่งไปช่วยต่อให้ทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่พี่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาด้วยหัวใจขอชื่นชมค่ะซึ่งในคลิประบุว่าขอให้โพสต์นี้ถึงผู้บริหารของห้างเซ็นทรัลรัตนทิเบศรโดยรปภ.หญิงคนดังกล่าวทุกคนเรียกว่าเจเจี๊ยบกำลังใส่ที่วางเท้ารถวีลแชร์คันหนึ่งที่หลุดออกมาขณะที่หญิงสูงอายุนั่งอยู่บนวีลแชร์พร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งยังบอกว่าเจเจี๊ยบเป็นรปภ.ที่น่าชื่นชมเพราะสามารถจดจำรายละเอียดของลูกค้าได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ